สวัสดีค่ะพี่น้องเบิง 2 โมงเช้า คนพร้อมรถพร้อม อยู่ซื่อๆเลยบ่มีหยัง เลาะแล้วสองบ้าน ว่างเปล่า ลมเย็นว่อยๆ แต่ว่าบ่หนาว อยู่ซื่อๆบ่มีหยังเลยมื้อนี้ บ่ทันได้ห้าได้สิบพี่น้องเอ้ย พู้นพ่อใหญ่ทึ่งเลี้ยงม้าไล่หมาเล่นอยู่พู้น 2 โมงเช้า บ่มีหยังเกิดขึ้นเบิ่งรถก็พร้อม คนก็พร้อม ขณะนี้เวลา 8 โมงเช้า ทุกวันจะเป็นวันทำงาน แต่วันนี้จะเป็นวันว่าง เลาะแล้วสองบ้านพี่น้อง พ่อใหญ่ทึ่งว่างแฮง ก้องฟ้ากะปุด กินหญ้าเซย รถยายสอนก็พร้อม เบิ่ง สิไปขายผู้ใดสร้อยแหวน ขายผู้ใดล่ะ ไส้นั่น งามแท้ ซื้อบ่พี่น้อง ซื้อบ่ โชคไส้นั่น ห้อยหน้าเฮือนหน้าซาน ห้อยเอาโชคเอาหมาน ห้อยอยู่ดีมีแฮง พ่อใหญ่ทึ่งก็ว่างซะเหลือเกินพุ้น เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ทึ่ง ได้ค่ากับข้าวบ่มื้อเช้า
โอ้ย ดีกว่าคนขายเหรอวะ
แม่นบ่
คนขายคือจังปุดปัดปุดปัด
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝันว่าได้สอนแต่กุ้งได้เต็มกะตา ยายสอนฝันเมื่อคืนว่าได้แต่กุ้งเต็มกะตา ยายผันกะสอน ยายสิงห์กะสอน ยายสิงห์เขาบ่เอาหลาย เขาฟ้าวหนีไป โอ้ย สงสัยสิแม่น เขามาเลาะแล้วเขาก็ฟ้าวหนีไป <laughs> ฝันว่าได้กุ้งเต็มกะตา คือบ่ฝันว่าได้ปลาค่อใหญ่แหน่ แต่เขาว่าฝันว่าได้ปลาค่อใหญ่ได้เงินได้ทอง ฝันได้กุ้งนี่เก้าหยังวะ 91 บ่ <laughs> พ่อใหญ่ทึ่งฝันบ่เมื่อคืน นอนบ่ฝันดอกพ่อใหญ่ทึ่งอะ นอนม่วนโพด เบิ่งพุ้น 8 โมงเช้าในขณะนี้พี่น้องดู สถานการณ์แบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นทุกวันนะคะ คาวบอยของเราว่าง รอพ่อใหญ่คนเดียว พ่อใหญ่เข้าวัด ขอข้าวให้ลูกให้หลานกิน ฝันได้แต่กุ้งพี่น้องเอ้ย ฝันได้แต่กุ้ง ใจหายอยู่เด้อมื้อนี้ ยายสอนฝันได้กุ้ง คือสิบ่คือปานใดวะมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใด กุ้งเต็มกะตา กุ้งก็งามโพด คืออยากบ่ อยากแล้วก็ฝันหา ฝันได้อยู่ได้กิน ม้าแห่ก้องฟ้าค่ะ เข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้นำแหน่เป็นกำลังใจ ให้ยายสอนพ่อใหญ่ทึ่ง ลูกหลานคนใดเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์นำแหน่ คักหลาย ก้องก็ม่วนแท้เด้อมื้อนี้ กินหญ้าเสยตุ้ยแล้วเขา เบิ่งทีมงาน ช้างเข้ามาหมาบ่เห่า ไทบ้านเพิ่นว่า หมามาเห่าบ่เซาบ่แงอยู่นี่ มันจอบแต่สิเห่าอยู่นี่ เดี๋ยวจะไปไล่หมาให้ก้องก่อน ก้องเอ้ย ขณะนี้เวลา 8 โมงเช้านะก้องนะ ทำงี้ได้ไงก้อง ยามมื้อแลงพุ้นล่ะค่ะ จะค่อยสิมีแหน่ ลูกหลานขึ้น พอได้ค่ากับข้าว ก้องฟ้าก็บ่ค่อยมีเวียกปานใดยามมื้อเช้า ยายสอนก็หมดบ่อนเลาะ อ้วนตัวเพิ่น มื้อวาน ปั๊มกัน กับพ่อใหญ่ทึ่ง อ้วนแล้วก็คึกคัก เขาก็ปั๊มเอา อยู่สั่งมั่ง กินดี ยามเอาห้ำให้กินก็บ่ทันใจสิก็ เทิงขวดเทิงเคีย เขาก็ใส่เอาซะ หญ้าแทงดังเพิ่น หญ้าแทงดังเพิ่น อ้วนตัว อ้วนเป็นปุก เออ เหี่ยวแล้วเพิ่น อื้อ เข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ม้าแห่ก้องฟ้า เป็นกำลังใจให้ยายสอนพ่อใหญ่ทึ่ง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีโอกาสก็สิเฮ็ดคลิปหน้าให้เบิ่งไปอีก สวัสดีค่ะ